ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประภัสสรกลมกล่อม กำนันตำบลเก่าย่าดี อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ วันนี้นะคะได้มาฝึกพลังลมปราณจากคุณแม่ทิพย์นะคะ โดยการแนะนำของ สภาท่านสุริยนต์ฟาร์มนะคะ มาวันนี้ ระยะเวลาที่มาฝึกนะคะ 3 วันผลที่ได้รับจากตัวดิฉันเอง แต่ก่อนนะดิฉันจะมีปัญหาในเรื่องของระบบลำไส้ระบบท้องนะคะ จะมีลมจะมีแก๊สขึ้นมานะคะ หลังจากที่ฝึกไปแล้ว 3 วันผลที่ได้รับมีความรู้สึกว่าท้องเราเนี่ยมันโล่งมันโล่งสบายนะคะ ช่วงที่ฝึก ลมปราณกรรมฐานอยู่เนี่ยสังเกตได้ว่าเรา มันมีพลังมันมีกระแสไฟ เหมือนประจุไฟฟ้านะคะ ทำให้เราเข้าถึง เรามีสติมากขึ้นเนี่ยมันเลยทำให้เราว่าเราโล่ง โปร่ง สบายไม่อึดอัดไม่อะไรนะคะ แล้วก็ปัญหาที่ดิฉันประสบก็คือจะเป็นในเรื่องของ สุขภาพร่างกายหนึ่งโอเคเราได้ไปแล้วสองเรื่องพืชผลทางการเกษตรต่างๆ ซึ่งเรามีปัญหาเอ๊ะทำไมชีวิตของเราไม่ทุกข์กายก็ทุกข์ใจ แต่พอเราได้มาตรงนี้ทำให้เราเรียนรู้ว่าการฝึกตรงนี้จะทำให้ พลิกชีวิตของเรานะคะ ก็อยากให้ทุกๆท่าน ลองนะคะ ลองมาทำดู แล้วอะไรความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของ ทุกท่านก็คงจะดีขึ้นนะคะ ก็ฝากแค่นี้ละค่ะ